คุณตากำลัง แกะกล่องหลานๆซื้อของมาฝากเยอะแยะ ทั้งขนมทั้งช็อกโกแลต
Kato, mitä tää?
ช็อกโกแลต โยสุกระตะ นี่ ได้นี่แหละของ <laughs> ของฝากคุณตาจากหลานๆจ้ะ คุณตา ชอบมาก ยายสนมาถึงบ้านแล้วค่ะ ความหนาวก็แตกต่างกันอีกเหมือนเดิมอยู่ในบ้านตอนนี้สิบเก้าองศา ไปบ้านหลานมันก็อุ่นเนาะ อุ้ยพิจารณา นี่แหละค่ะเราอยู่กันสองตายายนานๆได้ไปหาหลานที ถ้าคุณตาไปด้วยน่ะยายสนจะอยู่ได้ประมาณแค่สองวัน แค่นั้นเองค่ะคุณตาก็จะ ป้อนกลับบ้านแล้วก็เลยไม่ให้คุณตาไปด้วยเดี๋ยวหน้าร้อนเดี๋ยวค่อยไปเพราะว่าแกออกไปเดินไหนได้แกก็จะอยู่ได้หลายวัน
สวัสดีค่ะ
หนาวค่ะ หนาวมากเลยยายสนกลับมาแล้วค่ะหลังจากที่ว่าไปเที่ยวบ้านหลานมาหลายวันเนาะค่ะเนาะที่เมืองหลวงที่เฮลซิงกิตอนนั้นก็ ไปค่ะไปอยู่ประมาณหกวันนะคะเนาะไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดก็กลับมาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะอันนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะวันนี้ยายสนอัดคลิปเป็นวันที่ยี่สิบเก้าเด้อจ้ะพี่ๆน้องๆจ๋ายายสนก็นี่แหละค่ะปีเก่าจะผ่านไปปีใหม่จะมาถึงสิ่งเก่าๆสิ่งไหนๆไม่ดีไม่อะไรยังไงก็ขอให้ทิ้งไปกับปีเก่าค่ะก็ขอให้ได้รับแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเพราะว่าพวกเราก็สู้กันมาหนึ่งปีสู้กันมาหนึ่งปีเราเจออะไรกันไปมั่งเนาะเนาะเราก็นี่แหละค่ะก็อดทนกันหน่อยเด้อเพราะว่าในเศรษฐกิจบ้านเมืองในช่วงแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็บางคนบางท่านก็อาจจะลื่นไหลไปด้วยดีบางคนบางท่านก็อาจจะฝืดเคืองสักนิดสักหน่อยจะถึงปีใหม่แล้วค่ะยายสนก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนได้รับแต่สิ่งดีๆด้วยค่ะเด้ออะไรก็คิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะพี่ๆน้องๆทำงานทำการก็ขอให้เจริญก้าวหน้าค้าขายก็ขอให้ขายดีๆทำกิจกรรมใดๆก็ขอให้ได้รับสิ่งดีๆขอให้ได้รับผลประโยชน์หรือว่าให้ได้รับ แต่ผลกำไรที่ดีๆเด้อค่ะวันนี้ยายสนก็จะมาคุยเรื่องแข่งบุญแข่งทานแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้เด้อค่ะเด้อแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่ทำไมยายสนถึงมายกตัวอย่างในเรื่องนี้ไม่ต้องยกตัวอย่างคนอื่นค่ะยกตัวอย่างคนอื่นมันจะผิดเด้อค่ะเด้อก็ยกตัวอย่างเช่นยายสนนี่แหละค่ะยายสนจะมาให้กำลังใจในคลิปนี้นะคะสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่ว่าครอบครัวของเขาสมบูรณ์หรือว่าสามีของเขาโอเคอะไรอย่างกันนั้นก็ผ่านเด้อค่ะยายสนก็ดีใจด้วยยายสนจะไม่ กล่าวหรืออ้างอิงถึงผู้ใดเป็นเด็ดขาด แต่ยายสนจะอ้างอิงถึงตัวยายสนเองจะเปรียบเทียบสำหรับพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆบางคนบางท่านก็อาจจะมาจะไม่ได้ perfect อะไรนักหนา ขออย่าไปมองคนที่เขาดีกว่าเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าถ้ามองก็ให้มองก็เออชื่นชมเขาดีใจไปกับเขาอย่าไปอิจฉาตาร้อนเขาค่ะ ถ้าเรามีความอิจฉาตาร้อนริษยาอันนั้นเราจะนอนไม่หลับค่ะ เพราะว่าเราจะนอนไม่หลับให้เราปล่อยวาง เออเขาได้ดิบเขาได้ดีอะไรอย่างกันนี่อ๋อบุญทานวาสนาของเขาเขาทำมาแต่ชาติปางก่อนหรือว่าเขาทำมาดีอะไรอย่างกันนี้เนาะค่ะเนาะแต่สำหรับยายสนยายสนอยากจะให้พี่ๆน้องๆลูกๆและหลานที่ว่า ด้อยกว่าเขาอะไรอย่างกันนั้นนะคะที่ว่ามองเห็นเราด้อยกว่าเขาอย่าไปคิดตรงนั้นค่ะ เอายายสนเป็นตัวอย่างเด้อทำไมถึงบอกว่ายกยายสนเป็นตัวอย่างไม่ใช่ว่าโอ้ยายสนแกมาอวดโอ่งอะไรแกก็ดีหมดเนาะไม่ใช่ค่ะ เพราะว่ายายสนเจอในจุดนี้ยายสนถึงมาแชร์ประสบการณ์แชร์ชีวิต แชร์ชีวิตตัวเองพี่น้องจ๋าแชร์นี่อันนี้ไม่ใช่ทับถม คุณตาเด้อค่ะ อันนี้เราจะมาให้กำลังใจพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่ว่าด้อยกว่าคนอื่นเขาให้มามองยายสนเป็นตัวอย่างค่ะ เพราะว่ายายสนชินชาสำหรับจุดนี้ไปแล้วค่ะทำไมถึงบอกว่าชินชาสำหรับจุดนี้ไปแล้วยายสนอยู่กับคุณตามา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีค่ะ แต่ยายสนมาอยู่ที่นี่แค่ สิบเก้า ปีจะ ยี่สิบ ปีเดือนกุมภานี่แหละค่ะเนาะแต่ทีนี้พวกเราอยู่กันมาแบบนี้นะคะ อยู่กันมาแบบนี้ทำไมถึงบอกว่ายกตัวอย่างให้ดูยายสน ถ้าคนไหนเข้าได้เด้อค่ะเด้อคริสต์มาสที่ผ่านมาคนอื่นเขาได้ไหมอืมเขาได้โน้นได้นี้จากสามีของเขาซื้อให้ อันนั้นคือว่าสามีของเขามีโรแมนติกนั่นเองค่ะ ของเขาจะมีโรแมนติก แต่สำหรับของยายสน <laughs> คุณตาไม่โรแมนติกค่ะทำไมถึงบอกว่าคุณตาไม่โรแมนติกนี่แหละค่ะยายสนถึงบอกว่ายายสนจะมาบอกพี่ๆน้องๆลูกๆและหลานคนที่ว่าด้อยกว่าคนอื่นเขาอย่าไปมองคนที่เขาดีกว่าเหนือกว่าเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ อันนั้นชื่นชมอย่าไปอิจฉาตาร้อนเขาให้มองเป็นยกตัวอย่างแบบยายสนนี่แหละค่ะ อีกคนหนึ่งยายสนเห็นใครได้ยายสนอุ้ยดีใจกับเขาค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋านั่นแหละค่ะดีใจกับเขาแต่ทีนี้สำหรับตัวเองขอให้เราคิดว่าสามีของเราเขาไม่มีโรแมนติกนั่นเองค่ะ ถามว่าเขามีเงินไหมเขามีค่ะเขามีเขาก็จะเก็บไว้ให้ใครเขาก็เก็บไว้ให้ในครอบครัวนั่นแหละค่ะ ใช้จ่ายในครอบครัวดูแลในครอบครัวอะไรอย่างนั้นแหละค่ะ แต่ว่าเขาผิดที่ว่าไม่โรแมนติกนั่นเองค่ะ ไม่โรแมนติกยายสนเคยแล้วโรแมนติกหรือไม่โรแมนติกเอาขอเราแบบสนุกสนุกเด้อพี่น้องจ้าอืมทำไมถึงโรแมนติก ตอนนั้นที่อยู่เมืองไทยยายสนกับคุณตาเดินเคียงข้างกันไปเนาะค่ะเนาะ เป็นวันเกิดของยายสนก็ถามคุณตาว่า เธอจะซื้ออะไรของขวัญวันเกิดให้ฉันอืมวันเกิดฉันพรุ่งนี้แล้วนะ คุณตาทำไงรู้ไหมเดินผ่านกอไม้ลวกไม้ไผ่พอดีค่ะ แกไป หักกิ่งไม้ไผ่ <laughs> ใบไม้ไผ่มาเสียบผมให้เอานี่ของขวัญวันเกิดเธอแค่นั้นแหละค่ะเขาไม่ต้องคิดอะไรมากนี่ดูยายสนเป็นตัวอย่างไม่ต้องไปคิดอะไรมากเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าสำหรับคริสต์มาสที่ผ่านมานี้คนอื่นเขาก็ได้ของขวัญกันเยอะแยะในเพื่อน Facebook ในเพื่อนอะไรเขาก็โพสต์อันนู้นอันนี้มาสามีเขาซื้อให้อันนั้นสามีของเขามีโรแมนติกเราคิดว่าแค่นี้ก็แล้วกันสามีของเราน่ะไม่โรแมนติกแค่นั้นเองถามว่าเขามีเงินไหมเขามีค่ะเขามีเงินแต่เขาไม่ซื้อให้เขาไม่โรแมนติกนั่นเองค่ะเขาไม่คิดจุดนี้นะคะทีนี้ยายสนกับคุณตาก็เลยชินชามาในจุดนี้ค่ะชินชามาในจุดนี้วันเกิดปีใหม่วันคริสต์มาสวันไหนๆนั่นแหละค่ะยายสนก็ไม่เคยได้อะไรถ้าอยากได้แก้วแหวนเงินทองซื้อเองค่ะอืมเลือกเอาเองซื้อเองนาฬิกงนาฬิกาสร้อยแหวนเงินทองมีเงินเก็บซื้อเองอยากได้อยากใส่ซื้อเองเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าไม่ต้องไปน้อยใจสามีเพราะว่าแต่ละคนแต่ละนิสัยของเขาไม่เหมือนกันเขาโรแมนติกอืมของเราไม่โรแมนติกแค่นี้นั่นเองค่ะอย่าไปคิดใส่ใจอย่างอื่นเพราะว่าในครอบครัวของเราเนาะค่ะเขาไม่ให้ขาดตกบกพร่องอะไรแค่นี้เป็นดีที่สุดคุณตานี่ไม่มีขาดตกบกพร่องค่ะคุณตาขยันมากเสียอย่างเดียวโมโหง่ายสุดๆ <laughs> ขอจากนิดเถอะ <laughs> พูดถึงคุณตาเนาะเปรี้ยวปากพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ปิดกล่องไปแป๊บนึงกลืนน้ำลายนึกน้ำลายตะของ <laughs> เปรี้ยวปากพูดถึงพอเฒ่าเมื่อไรแล้วโอ้เปรี้ยวปากทุกทีอันนี้ก็ไปแล้วค่ะไปในเมืองอุตส่าห์ยายสนไปอยู่ที่เมืองหลวงตั้งห้าหกวันเนาะค่ะเนาะกลับมาแม่จะมีโรแมนติกพี่น้องเอ้ยไม่โรแมนติกดอกโดนบ่นแต่เช้านู่น บ่นกันไปบ่นกันมาพี่น้องบ่นไปบ่นมาตอนแรกจะไปกับเขาอย่างดีแหละเขาชวนสรุปแล้วโดนบ่นบอกไปซะไปคนเดียวซะจีนั่งอัดคลิปอยู่บ้านดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะคุยกับพี่น้องโอ้ <laughs> สุดยอดแต่ยายสนเด้อค่ะเด้อพี่พี่น้องๆจ้าอันนี้ยายสนก็เล่าสู่กันฟังเด้อเรื่องซีเรียสก็ไม่ต้องเล่าให้มันซีเรียสเรื่องเครียดก็ไม่ต้องเล่าให้มันเครียดพี่น้องจ้าเอาแบบยายสนนี่แม่ <laughs> ให้กันกับผัวเปิ้งปังเปิ้งปัง แป๊บเดียวหัวเราะกันได้เอาจริงๆไม่มีงอนให้กันค่ะพวกยายสนเพราะว่าอยู่กันแบบ ถามว่าเราจะง้อเขาไหม ก็มีมั่งเขาง้อเราไหมก็มีมั่งแต่ทีนี้อย่าไปโกรธให้กันนานค่ะอย่าไปโกรธให้นานกันนานพอมีโมโหก็โมโหมามีโมโหมาก็มีโมโหไปกลับกันไปกลับกันมาแค่นี้แหละค่ะอย่าให้มันรุนแรงแค่นั้นเองค่ะเราก็พอง้อก็ง้อกันนั่นแหละค่ะก็ไม่อยากให้จะมีอะไรแบบครอบครัวมันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่ต้องอมีปัญหาเนาะค่ะ ถ้าครอบครัวมีปัญหาข้าวก็กินไม่แซ่บนอนก็นอนไม่หลับ ชีวิตของเราก็บั่นทอนไปเรื่อยๆค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆยายสนจะเล่าสู่ฟังเพราะว่ายายสนก็ประสบการณ์ชีวิตเนาะค่ะเอามาเล่าให้สู่ฟังนี้ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตล้วนๆเพราะว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนั่นแหละค่ะถึงจะมาบอกให้พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆอุ้ยเสียงรถไฟมาดังหน่อยก็ขอโทษด้วยค่ะเด้อจะมาบอกให้พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่ว่าถ้าเห็นตัวเราด้อยกว่าคนอื่นอย่าไปมองคนที่ว่าเขาสูงกว่าเราเด้อค่ะเด้อมองที่ว่า มองที่ว่าเราใกล้เคียงกันอะไรอย่างกันนี้แต่ก็ไม่ไม่อิจฉาเขาเด้อค่ะเด้อเพราะว่ายายสนไม่เคยอิจฉาใครความอิจฉาตาร้อนริษยาอันนั้นทำให้เรานอนไม่หลับทำให้เราไม่มีความสุขมันเหมือนกับไฟอยู่ในตัวของเราเด้อค่ะทั้งสมองทั้งจิตใจทั้งร่างกายค่ะมันบั่นทอนทุกอย่างนี่แหละค่ะใกล้จะปีใหม่แล้วยายสนก็มาให้ข้อคิดพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆไม่ใช่ว่ายายสนดีอะไรยังไงนักหนาแต่ว่ามันคือประสบการณ์ชีวิตของเรายายสนก็หกสิบแล้วนะคะเนาะก็กลับไปไทยนี่ก็จะได้ไปทำไอ้นี่ละค่ะ <laughs> เอาค่าหมากกับพี่น้อง <laughs> ไปเอาค่าหมากแล้วไปกลับไทยปีนี้เนาะ <laughs> ก็จะไปทำเรื่องเอาค่าหมากแล้วค่ะพี่ๆน้องๆจ๋านั่นแหละค่ะยายสนก็ถึงบอกมาเล่าสู่กันฟังสำหรับพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆอีกหลายคนเด้อค่ะที่ใช้ชีวิตในต่างแดนอยู่บ้านนอกอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเพราะว่ายายสนเคยเข้าไปดูของลูกๆหลานๆที่ว่ามาฟังยายสนแล้วก็คอมเมนต์มายายสนก็เข้าไปดูเหมือนกันแล้วทีนี้นั่นแหละค่ะยายสนถึงมาให้กำลังใจในจุดนี้เราอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาในหน้านี้สวยจ้ะอย่าไปคิดว่าโอ้ยเราอยู่บ้านนอกเราอยู่ป่าคนอื่นเขาอยู่ในเมืองอืมของเราก็สวยสวยจริงๆยายสนก็เหมือนกันออกไปก็มีแม่น้ำออกไปก็มีป่าอันนี้แหละค่ะของเราก็สวยงามอีกแบบหนึ่งสำหรับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเมืองออกไปเขาก็เดินในห้างเดินในเมืองเด้อพี่น้องจ๋าอันนั้นเขาก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเราก็อยู่กับสิ่งที่ว่าปัจจุบันของเราให้ได้ของเราก็สวยงามเหมือนกันยายสนให้กำลังใจพี่ๆน้องๆลูกๆและหลานทุกท่านทุกคนเด้อค่ะคลิปนี้มันก็จะยาวค่ะพี่ๆน้องๆค่ะคลิปนี้มาให้กำลังใจสำหรับคนที่ว่าด้อยกว่าเขาเด้อค่ะเด้อก็ดูยายสนเป็นตัวอย่างยายสนก็ไม่ได้อะไรอยากได้อะไรก็ซื้อเอาเด้อพี่น้องจ๋าจะบอกให้อือเอาแค่เราเรากินอิ่มนอนหลับก็พอเขามีที่ให้เราซุกหัวนอนก็พอถึงเวลากลับเราก็ได้กลับกับสามีแต่จะบอกอะไรให้เด้อพี่ๆน้องๆจ๋าสำหรับ คนไหนสุรุ่ยสุร่ายสามีสุรุ่ยสุร่ายกับสามีประหยัดมัธยัสถ์ไม่ตามใจเรา อันนี้ค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าบั้นปลายชีวิตของเราจะ อืมบั้นปลายชีวิตของเราจะจะแบบ อย่างยกตัวอย่างไม่ต้องยกตัวอย่างคนอื่นยกตัวอย่างอย่างยายสน คุณตามีเก็บเป็นกอบเป็นกำมีเก็บเป็นกอบเป็นกำ ถ้าหากเราเสียชีวิตไปก่อนเขาก็คือจบ ถ้าเขาเสียชีวิตไปก่อนเราเราก็นั่นแหละค่ะไม่ไปไหนค่ะพี่ๆน้องๆจ๋ายายสนถึงมาให้กำลังใจพี่ๆน้องๆสำหรับคนที่ใช้แบบเขาใช้สุรุ่ยสุร่ายเขาไม่มีเก็บถ้าเขาไปก็คือจบเราก็ไม่เหลืออะไร ถ้าเรายังอยู่เราก็ใช้จ่ายไปด้วยกันอย่างประหยัดมัธยัสถ์ ถ้าใช้สุรุ่ยสุร่ายก็หมดไปด้วยกันแต่ว่าถ้าว่าคนไหนแบบคุณตานี่แหละค่ะ ถ้าว่าเขาไม่อยู่แล้วคุณตา คุณตาก็มีไว้ให้ยายสน ถึงตอนนี้แก้วแหวนเงินทองอะไรเขาไม่ให้เราก็ไม่เป็นไรค่ะเขาไม่ได้เอาไปไหนเขาไม่ได้เอาไปไหนสำหรับคุณตาเนาะค่ะเนาะอันนี้ไม่ใช่คุยด้วยค่ะขออธิบายให้ฟังนิดนึงยายสนมาอยู่ได้สองปีคุณตาทำทำเรื่องทำเรื่องไว้ให้เลยค่ะเพราะว่าคุณตาไม่มีลูกเนาะค่ะเนาะ คุณตาไม่มีลูกคุณตาทำไปเลยถ้ายายสนไปก่อนคุณตามันก็อยู่กับคุณตาถ้า คุณตาไปก่อนยายสนมันก็อยู่กับยายสนแต่ถ้าหาก เราสองคนไปทั้งสองคนก็อยู่กับลูกกับหลานคุณตาทำไว้ให้หมดแล้วค่ะนั่นแหละค่ะถึงบอกว่าเราตอนนี้ในเทศกาลทุกเทศกาลเขาไม่ได้ให้ซื้อเอาเองค่ะเราหาได้ก็ซื้อเอาเองอยากได้แก้วแหวนเงินทองอะไรซื้อเอาเองค่ะอย่าไปท้อแท้เด้อค่ะพี่ๆน้องๆต้องคิดดูว่าทางไกลของเรานะคะทางไกลของเราบั้นปลายชีวิตของเราจะอยู่แบบไหนจะได้แบบไหนถ้าเราสุรุ่ยสุร่ายบั้นปลายชีวิตของเราไม่มีอะไรเลยอันนั้นก็ไม่ดีค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าก็ฝากข้อคิดสำหรับพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่มาอยู่ใหม่อย่าไปคิดว่าคนอื่นเขาดีกว่าเราให้คิดว่าดูคนที่ด้อยกว่าเราไว้ก่อนเด้อค่ะจะได้มีกำลังใจโอเคค่ะก็ฝากข้อคิดไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้ออาจจะเล่าสับสนไปนิดนึงก็ขอโทษขออภัยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมากราบขอบพระคุณมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะแต่ข้างบนนี่ก็ได้ค่ะยายสนลงวิดีโอไว้ให้แล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ